เราก็ถามเออภาวนายังไง ภาวนานี่มันเป็นตัวปัญเป็นตัวปัญญา บริกรรมนี่มันเป็นการทำบ่อยๆเห็นไหมบางทีโยม <coughs> บางทีบอกว่า ไปภาวนา ภาวนามันคืออะไร เพราะภาวนานี่มันตัวปัญญานี่ หนา มันเป็นตัวให้รู้จักศีล ให้รู้จักสมาธิ ให้รู้จักปัญญา เอาไปใช้ในชีวิตประจำวัน เห็นไหมบางทีโอโยมบอกไปภาวนา แต่ยังไม่รู้จักศีลเลยมันจะภาวนาได้ไงอ่ะ แล้วเอาอะไร มันก็ได้แต่รูปแบบเอง เห็นเขาทำก็ทำกับเขา แต่เราไม่รู้ว่าภาวนามันคืออะไร บริกรรมมันคืออะไร ปฏิบัติมันคืออะไร เห็นไหมไม่หมู่โยมมาเข้าวัดเหมือนนกได้หรือ มันต้องใช้ปัญญาหน่อยไง บริกรรมคือการเนี่ยทำกิจกรรมต่างๆทำบ่อยๆ ทำซ้ำๆเรียกว่าบริกรรม เห็นไหมเบื้องต้นของภาวนา พอเราบริกรรมบ่อยๆบริกรรมบ่อยๆจิตมันก็นิ่งดิสงบ ปัญญามันจะเกิด ปัญญามาเกิดตอนนั้นแหละเราก็เอามาพิจารณา ศีลมีกำลังไหม สมาธิมีกำลังไหม ปัญญามีกำลังไหม นะ เห็นไหม เราจะรู้ได้ไงว่าศีลมันมีกำลังหรือไม่มีกำลัง นะมันกำจัดกิเลสได้ เพราะหน้าที่ของศีลเนี่ยมันทำหน้าที่กำจัดกิเลส อย่างนี้เรียกว่าภาวนา ภาวนาเพื่อจะละกิเลสไง นะ พโยม บางทีพโยมยังแยกไม่ออกเลยบริกรรมกับภาวนา บางทีโยมว่าเอ้าพุทโธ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 ไป